สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอกสารฉบับหนึ่งที่ว่าด้วยมาตรฐานกำหนดตำแหน่งพยาบาลเทคนิค รหัส 4602 นะครับ ซึ่งเอกสารตัวนี้เนี่ยก็จะอธิบายหมดเลย ทั้งบทบาทหน้าที่ ความรับผิดชอบ ไล่ไปตั้งแต่ระดับปฏิบัติงานชำนาญงาน แล้วก็อาวุโสเลยครับ
ใช่ค่ะ เอกสารแบบนี้เนี่ยสำคัญมากนะคะ เพราะมันเหมือนเป็นกรอบอ้างอิงให้เราเข้าใจ ทั้งคนทำงานเอง ทั้งองค์กรเลย ว่าขอบเขตงานคืออะไร คาดหวังอะไรกันแน่ แล้วก็เส้นทางความก้าวหน้าของเขาจะเป็นยังไง ซึ่งมันก็กระทบเรื่องคุณภาพบริการโดยตรงเลยค่ะ
งั้นเรามาลองดูภาพรวมกันก่อนเลยไหมครับ ในเอกสารเขาก็บอกชัดนะว่าพยาบาลเทคนิคเนี่ยหลักๆ คือการพยาบาลขั้นพื้นฐาน ดูแลผู้ป่วยที่ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่ แล้วก็เป็นผู้ช่วยพยาบาลวิชาชีพ จัดการเรื่องเครื่องมืออุปกรณ์อะไรพวกนี้
อืม ใช่ค่ะ แต่จุดที่น่าสังเกตตั้งแต่แรกเลยนะ คือนอกจากงานดูแลรักษาแล้วเนี่ย เขายังพูดถึงบทบาทเรื่องส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรคด้วย คือให้คำแนะนำด้านสุขภาพกับชาวบ้านกับประชาชนทั่วไปได้ แสดงว่างานเขาไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในโรงพยาบาล หรือแบบว่าต้องรอให้มีคนป่วยก่อนเท่านั้นนะคะ
อ๋อ ครับ เข้าใจเลย คือมองกว้างกว่าแค่การรักษา ทีนี้พอมาดูรายละเอียดในแต่ละระดับยิ่งเห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ เริ่มจากระดับปฏิบัติงาน อันนี้คือเหมือนเป็นจุดสตาร์ทเลย เน้นทำตามแนวทางตามขั้นตอนที่เขาวางไว้ชัดเจน ต้องมีคนคอยกำกับดูแล แนะนำตรวจสอบ
ใช่ค่ะ พอขยับมาเป็นระดับชำนาญงานเนี่ย มันก็จะไม่ใช่แค่ทำตามเป๊ะๆแล้ว ต้องเริ่มใช้ประสบการณ์เข้ามาช่วยปรับใช้บ้างแล้วค่ะ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ที่มันอาจจะซับซ้อนขึ้นมาหน่อยได้ แล้วก็อาจจะมีบทบาทช่วยสอนงานเบื้องต้นให้รุ่นน้อง หรือเพื่อนร่วมงานได้บ้างแล้วค่ะ
แสดงว่าพอถึงระดับอาวุโส
ใช่ค่ะ อันนี้คือต้องอาศัยประสบการณ์ที่แบบว่าสั่งสมมาเข้มข้นเลย
คือเน้นไปที่การกำกับดูแล สอนงานให้คำปรึกษาทีมไปเลย แล้วก็ต้องสามารถวางแผนหรือเข้าไปช่วยแก้ปัญหาที่มันซับซ้อนมากๆได้ ซึ่งอาจจะต้องประสานงานกับส่วนอื่นๆ เยอะขึ้นด้วยถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ แต่ก็ยังอยู่ในกรอบงานของพยาบาลเทคนิคนะคะ คือการไต่ระดับมันไม่ได้เปลี่ยนสายงานไปเลย แต่เป็นการเพิ่มความรับผิดชอบ เพิ่มความเชี่ยวชาญในงานเดิมให้ลึกซึ้งไปอีก
เข้าใจครับ แล้วเรื่องคุณสมบัติกับความรู้ล่ะครับ นอกจากวุฒิปวสพยาบาลหรือเทียบเท่าแล้วเนี่ยมีอะไรที่แบบน่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับในเอกสารนี้
นอกจากความรู้พื้นฐานพยาบาล กฎระเบียบจรรยาบรรณที่อันนั้นจำเป็นอยู่แล้วนะคะ มีจุดหนึ่งที่เอกสารเขียนไว้แล้วน่าสนใจมากคือ ต้องมีความรู้เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยค่ะ แล้วก็ต้องมีความรู้รอบตัวเรื่องสถานการณ์ปัจจุบันทั้งเศรษฐกิจ สังคม การเมือง
อืม ตรงนี้น่าสนใจมากครับ ทำไมความรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าเหตุการณ์ปัจจุบันเนี่ยถึงถูกระบุไว้ในมาตรฐานตำแหน่งพยาบาลเทคนิคด้วยล่ะครับ
อ๋อค่ะ อันนี้เป็นการสะท้อนมุมมองว่าบุคลากรสาธารณสุข โดยเฉพาะคนที่ต้องใกล้ชิดประชาชนมาก ๆ ในระดับนี้นะคะ ควรจะมีความเข้าใจในบริบทอื่น ๆ ด้วย คือบริบททางสังคม ทางเศรษฐกิจของผู้รับบริการ เพื่อให้เวลาดูแลหรือให้คำแนะนำเนี่ยมันสอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงของเขามากขึ้น ไม่ใช่รู้แค่เทคนิคพยาบาลอย่างเดียว แต่ต้องแบบว่าเข้าใจชีวิตความเป็นอยู่ของคนด้วยค่ะ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือมองคนไข้มองประชาชนแบบองค์รวมมากขึ้นจริง ๆ ด้วย ส่วนทักษะอื่น ๆ ที่เขาระบุไว้ก็จะเป็นพวกการใช้คอมพิวเตอร์ การประสานงาน การสื่อสารข้อมูลทั่วไป
ใช่ค่ะ รวมถึงสมรรถนะที่จำเป็นต่างๆ ด้วย เช่น การมุ่งผลสัมฤทธิ์ การบริการที่ดี การใฝ่เรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเอง พัฒนาความเชี่ยวชาญ จริยธรรม แล้วก็การทำงานเป็นทีม ซึ่งพวกนี้ล้วนจะเป็นหัวใจสำคัญของงานบริการสุขภาพอยู่แล้วค่ะ
ครับผม สรุปแล้วเนี่ยเอกสารมาตรฐานกำหนดตำแหน่งฉบับนี้ ก็ชี้ให้เห็นชัดเลยว่า พยาบาลเทคนิคเนี่ยเป็นมากกว่าแค่ผู้ช่วยพยาบาลนะ แต่เป็นบุคลากรสำคัญเลย มีบทบาทหน้าที่ชัดเจน แล้วก็ต้องพัฒนาตัวเองตลอด ทั้งทักษะปฏิบัติ ความรู้รอบด้าน รวมถึงคุณธรรมจริยธรรมควบคู่กันไปตามระดับประสบการณ์ที่สูงขึ้น
ใช่เลยค่ะ แล้วพอเราเห็นรายละเอียดความคาดหวังในแต่ละระดับชัดเจนแบบนี้แล้วเนี่ยคำถามที่น่าคิดต่อ ซึ่งเอกสารนี้อาจจะไม่ได้ตอบโดยตรง แต่ชวนให้คิดนะคะก็คือ แล้วระบบสาธารณสุขของเราจะสามารถออกแบบเส้นทางความก้าวหน้า หรือว่าการพัฒนาสำหรับพยาบาลเทคนิคกลุ่มนี้ ให้มันมีความชัดเจน มีความต่อเนื่อง แล้วก็สร้างแรงจูงใจได้ยังไงบ้าง เพื่อที่เราจะรักษาบุคลากรกลุ่มนี้ไว้ในระบบได้นานๆ แล้วก็ช่วยยกระดับคุณภาพบริการสุขภาพโดยรวมต่อไปได้ อันนี้ก็เป็นโจทย์ที่ท้าทายแล้วก็สำคัญไม่น้อยเลยค่ะ น่าติดตามมากๆ